ยุคนี้การพัฒนาตัวเองเพิ่ม skill ใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ มาเติมพลังสมองหาความรู้ใหม่ๆกันดีกว่าค่ะ วันนี้หวานจะมารีวิวคอร์สวาดสีน้ำสร้างคาแรคเตอร์สไตล์ botanical บน Procreate ให้มีเอกลักษณ์กับเจ้าของเพจเลขา เว็บไซต์ FutureSkill ค่ะ แล้ววันนี้หวานจะมาแชร์วิธีการหารายได้เสริมจากงานวาดสีน้ำด้วยค่ะ แอบกระซิบว่ามีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปด้วยนะคะ ถ้าใครได้ติดตามกันมาสักพักหรือว่าได้ดูคลิปก่อนๆของหวานนะคะ ก็จะรู้ว่าหวานเนี่ยมีอาชีพเสริมคือการขาย digital product นะคะ ก็คือการวาดรูปแล้วก็ส่งไฟล์งานวาดรูปของเราเนี่ยไปขายบนเว็บไซต์ต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งรูปวาดแนวหนึ่งที่ค่อนข้าง popular แล้วก็ขายดีมากในหลายๆเว็บไซต์นะคะ ก็คือรูปวาดสไตล์สีน้ำค่ะ แต่ด้วยความที่หวานเนี่ยไม่ค่อยถนัดวาดภาพในสไตล์สีน้ำนะคะ พอร์ตงานของหวานเนี่ยก็มีรูปสีน้ำค่อนข้างน้อยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะหวานก็เลยตั้งใจว่าหวานจะเพิ่ม skill การวาดสีน้ำของตัวเองค่ะ หวานเลยตัดสินใจนะคะในการลงคอร์สวาดภาพสีน้ำสร้างคาแรคเตอร์สไตล์ botanical กับเว็บ FutureSkill ค่ะ และเดี๋ยววันนี้หวานจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่าในคอร์สเนี่ยเขามีอะไรสอนบ้าง เนื้อหาน่าสนใจแค่ไหน และเดี๋ยวหวานจะมาแชร์ด้วยนะคะ ว่าเราสามารถที่จะเอางานสีน้ำของเราเนี่ยไปหารายได้เสริมได้ยังไงบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ก็อย่าลืมกด follow ผู้หญิงแก้มกลมไว้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ไอ จี และช่องทางใหม่ล่าสุด ไลน์ Woom ค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกความรู้เกี่ยวกับการหารายได้เสริมจากการวาดรูป Digital Product และการหา Passive Income นะคะ คอร์สที่หวานจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นคอร์สวาดภาพสีน้ำ สร้างคาแรคเตอร์สไตล์ Botanical บน Procreate ให้มีเอกลักษณ์กับเจ้าของเพจเลขา เป็นคอร์สเรียนของทางเว็บไซต์ FutureSkill นะคะ ที่รวบรวมคอร์สดีๆไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยคอร์สนี้นะคะมีทั้งหมด เก้า บทเรียนค่ะ ความยาวทั้งหมด สี่ ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที และจะแบ่งเป็น สาม part ใหญ่ๆนะคะ part แรกนะคะจะเป็นการแนะนำเครื่องมือพื้นฐานในโปรแกรม Procreate นะคะสำหรับการนำมาใช้เรียนในคอร์สนี้นะ ใครที่เพิ่งหัดใช้โปรแกรม Procreate นะคะ ก็สามารถที่จะลงคอร์สนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขามีการแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือเบื้องต้นให้ด้วยนะคะ ส่วนใน part ที่สองนะคะจะเป็น part ของการวาดการ์ตูนคาแรคเตอร์ค่ะ โดยคุณเลขานะคะเขาก็ได้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะ เกี่ยวกับการ์ตูน สาม ส่วน สี่ ส่วนนะคะ แล้วก็มีวิธีการอธิบายให้เข้าใจง่ายๆด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องแบ่งส่วนของการ์ตูนยังไงเพื่อที่จะให้วาดออกมาแล้วน่ารัก ระหว่างการสอนนะคะ ก็จะมีการแทรกเทคนิคต่างๆเข้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากวาดตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักได้นะคะ คอร์สนี้เขาก็มีสอนโครงสร้างของตัวการ์ตูนด้วยนะ ส่วน part ที่สามนะคะ ก็จะเป็นการวาดสีน้ำสไตล์ botanical นะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปวาดดอกไม้สวยๆให้ฝึกวาดกันด้วยค่ะ ในสาม part นี้นะคะ part ที่หวานชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือ เวิร์กช็อปการวาดดอกไม้ แล้วก็ลงสีน้ำนี่แหละค่ะ ด้วยความที่หวานนะคะ ไม่ได้ถนัดเรื่องการวาดสีน้ำนะคะ พอมาลงคอร์สนี้แล้วนะคะ ผู้สอนเนี่ยเขาได้อธิบายไปตั้งแต่การวาดสีน้ำที่เป็นสีน้ำจริง ๆ เลยนะคะทำให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของสีน้ำแล้วก็นำมาปรับใช้กับงาน digital art ที่เราจะวาดนะคะ ให้มันมีความเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกับการวาดสีน้ำมากที่สุดค่ะ และหวานก็ยังได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคการใช้สีน้ำอีกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการร่างตำแหน่ง การวางตำแหน่งต่างๆ ของภาพ เทคนิคการเลือกใช้ brush สีน้ำแบบต่างๆ ให้เหมาะสม วิธีระบายกลีบดอกไม้ การเลือกใช้สีว่าส่วนไหนควรจะใช้สีเข้ม สีอ่อน ซึ่งหวานคิดว่าคอร์สนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะวาดสีน้ำบน Procreate นะคะ หรือว่าเป็นมือใหม่อยากจะหัดฝึกใช้ Procreate นะคะ หวานแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ และอีก part หนึ่งนะคะที่หวานอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะคะ เกี่ยวกับการที่เราวาดสีน้ำแล้วเราจะสามารถนำไปสร้างรายได้เสริมได้ยังไงบ้างนะคะ หลังจากเรียนคอร์สนี้จบแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้จากคอร์สนี้นะคะ ไปต่อยอดหารายได้เสริมให้เราได้อีกหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับวาดรูปสีน้ำคุณอาจจะไปเปิดเพจหรือว่าเปิดร้านที่ ไอ จี นะคะ แล้วก็รับวาดรูปเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด หรือเพื่อเป็นของขวัญตามเทศกาลต่างๆ หรือคุณอาจจะวาดรูปสีน้ำแล้วก็นำไปประกอบตาม packaging ของสินค้าต่างๆ ก็ได้นะคะ หรือใครที่เคยสมัครเป็น contributor ตามเว็บสต็อกต่างๆ ที่หวานเคยแนะนำคุณก็สามารถที่จะวาดสีน้ำแล้วก็ export รูปเนี่ยไปส่งขายตามเว็บต่างๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock Adobe Stock Canva Freepik และเว็บอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ชอบทำสติกเกอร์ลายก็สามารถที่จะทำสติกเกอร์ลายโดยใช้เทคนิคสีน้ำนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือสามารถนำไปรับออกแบบลายผ้าได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเอง ก็สามารถวาดและนำไปปริ้นลงบนสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด กระเป๋า แก้วน้ำ เคสโทรศัพท์ แล้วก็มาเปิดร้านใน ไอ จี หรือเปิดร้านค้าออนไลน์ เพื่อที่จะขายเป็นสินค้าได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการหารายได้เสริมจากการวาดสีน้ำนะคะ ยังมีอีกหลายช่องทางที่คุณสามารถที่จะนำงานศิลปะในลักษณะสีน้ำเนี่ยไปต่อยอดเพื่อหารายได้เสริมได้ค่ะ หลังจากที่หวานได้เรียนคอร์สนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ หวานขอแชร์ความประทับใจที่มีกับคอร์สนี้นิดนึงนะคะ เผื่อใครหลาย ๆ คนอาจจะยังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ จะลงคอร์สนี้ดีไหมนะ เรื่องแรกเลยนะคะก็คือผู้สอนในคอร์สนี้นะคะ เป็นเจ้าของเพจคุณเลขานะคะ ซึ่งตัวการ์ตูนเขาน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ เขามีเทคนิคในการสอนที่ทำให้เราเข้าใจง่ายทำให้หวานเนี่ยได้เข้าใจรายละเอียดการวาดสีน้ำและสามารถนำเทคนิคนี้ไปต่อยอดงานอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ อีกข้อดีหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ FutureSkill เนี่ยเป็นคอร์สวิดีโอนะคะ ที่เราสามารถที่จะจัดเวลาเรียนเองได้ ตัวหวานเองเนี่ยเป็นคนที่มีเวลาไม่ค่อยเยอะนะคะ มีทั้งงานประจำมีทั้งงานหารายได้เสริมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวานจะมี ช่วงเวลาว่างก็คือก่อนนอนเลยนะคะ การที่เป็นคอร์สวิดีโอแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถจัดเวลาการเรียนของเราเองได้เลย เราจะเรียนเวลาไหนก็ได้ และถ้าเรียนเรียนไปนะคะ ตรงไหนที่เราฟังไม่ทันนะคะ เราก็แค่กดหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ หรือจะย้อนดูซ้ำๆจนกว่าจะเข้าใจก็ได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่หลายๆ คนน่าจะสนใจมากๆเลยก็คือ เราเรียนจบแล้วเราสามารถจะส่งผลงานเพื่อขอ Certificate ได้ด้วยนะคะ ซึ่ง Certificate นี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแนบไปกับการสมัครงาน เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับการสมัครงานของคุณได้ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวิร์กช็อปวาดรูปดอกไม้ที่หวานได้ลงคอร์สกับ FutureSkill นะคะ บอกเลยว่าเวิร์กช็อปนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ได้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการวาดรูปแล้วก็ลงสีน้ำเยอะแยะเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะลงคอร์สเดียวกันกับหวานนี้นะคะ ทาง FutureSkill เขาก็ใจดีค่ะ เพียงแค่คุณแจ้งกับแอดมินนะคะว่ามาจากคลิปวิดีโอของหวาน คุณก็รับไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งคอร์สเลยนะคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าคอร์สฟรีเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เพราะผู้สอนคือ Fat Lips ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามถึง เก้าแสน คนเลยค่ะ ชื่อคอร์สว่าวาดรูป Procreate ใน iPad สร้างคาแรคเตอร์ให้โดดเด่นมีเอกลักษณ์แบบ Fat Lips ค่ะ มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนที่สมัครเรียนนะ ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอหวานนะคะ คุณก็จะได้รับไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งคอร์สค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปสมัครเรียนกันนะคะ หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หวานต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ